สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยนะคะถือว่าเป็นของใช้จำเป็นในบ้านเลยทีเดียวปัจจุบันนี้ธุรกิจการผลิตอุปกรณ์นี่มีการแข่งขันกันค่อนข้างมากมีการพัฒนาทั้งวัสดุและความสะดวกในการใช้งานนะคะยิ่งพัฒนาขึ้นได้มากเท่าไหร่ตลาดไม่เฉพาะในเมืองไทยค่ะมีตลาดต่างประเทศรองรับด้วยค่ะ ผู้ชมขาตอนนี้นะคะพามาอยู่คุณสุเมธค่ะผู้แทนธุรกิจในการทำอุปกรณ์ทำความสะอาดมากมายเยอะแยะเลยก่อนที่จะพัฒนามาถึงจุดจุดหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะในอดีตนี่มันเป็นยังไงบ้างคะข้อจำกัด
ครับ ในอดีตของเมืองไทยนี้วัตถุดิบเนี่ยทำมาจากโพลีเอสเตอร์ส่วนของเราได้พัฒนามาเป็นวัตถุดิบที่เรียกว่าฝ้ายแท้
ค่ะ
ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคืออุ้มน้ำอุ้มฝุ่น
อื
ซับน้ำซับฝุ่นได้ดีเป็นพิเศษ
ม อ๋อค่ะแล้วในเรื่องของการใช้งานล่ะคะ
การใช้งานถ้าเป็นไม้ม็อบเช็ดฝุ่นนี้เราออกแบบเป็น Universal Joint คือหมุนได้รอบ
อือฮึ
สามร้อยหกสิบองศา
อือฮึโอ้โหนะคะก็สะดวกในการใช้พัฒนามาถึงจุดนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปชมธุรกิจกันค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้นะคะผลิตภัณฑ์อุปกรณ์สำหรับใช้ทำความสะอาดก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายรูปแบบทีเดียวละค่ะซึ่งอุปกรณ์ที่ดีนั้นก็จะต้องผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพรวมไปถึงมีการออกแบบให้สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองวิถีชีวิตของคนในยุคสมัยใหม่ที่ต้องการอุปกรณ์ของใช้ที่ใช้งานแล้วก็จัดเก็บได้สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพค่ะ
ไม้ม็อบเรามีอยู่สองรุ่นนะฮะ ข้อแตกต่างก็มีเพียงเล็กน้อยก็คือรุ่นใหม่เนี่ยเวลาถอดผ้าซักเราใช้เท้าเนี่ยเหยียบ รุ่นเดิมเราจะใช้มือหักตรงข้อพับเพื่อถอดผ้ามาซัก อุปกรณ์ทั้งหมดเราก็นำมาถูพื้นก็สามารถเช็ดเฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงได้ เส้นผมขนสัตว์เลี้ยงเราจับเก็บได้หมด ฝุ่นจะไม่เคลื่อนย้ายที่ รองเท้าเช็ดฝุ่นก็สามารถใช้เดินไปมาได้สำหรับคนที่มีภูมิแพ้จะใช้ได้ดีเป็นพิเศษ
สำหรับการผลิตอย่างเช่นไม้ถูพื้นนั้นนะคะก็จะเริ่มจากการนำเอาใยฝ้ายมาเข้าเครื่องปั่นใยจนได้เป็นเส้นใยฝ้ายออกมาจากนั้นจึงนำเส้นใยฝ้ายที่ได้นี่แหละค่ะมาเย็บติดกับผ้าชนิดอื่นเพื่อเป็นพื้นรองอีกชั้นหนึ่งสุดท้ายก็นำมาประกอบกับส่วนของไม้ถูพื้นซึ่งหล่อขึ้นมาจากอลูมิเนียมค่ะ
เส้นใยฝ้ายคุณสมบัติคือจะอุ้มน้ำอุ้มฝุ่น แตกต่างจาก ใยทั่วๆไป ซึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นใยสังเคราะห์
พี่ยังสงสัยในเรื่องเส้นใยเราต้องนำเข้าเหรอคะ
ต้องนำเข้าฮะเมืองไทยยังมีปริมาณน้อย
อืม เหรอคะแล้วเราเอามาปั่น
ครับ เรานำมาปั่นปั่นแล้วก็ส่งย้อม
อือฮึใช้เบอร์อะไรคะเนี่ยฝ้าย
ครับ เป็นฝ้ายเบอร์สิบซึ่งเป็นที่นิยมใช้กันทั่วโลก
อ๋อ เหรอคะตลาดต่างประเทศเรามีที่ไหนบ้างคะ
ตลาดต่างประเทศมีสิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อังกฤษ แล้วก็ญี่ปุ่น
เรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาก็คือคำนึงถึงประสิทธิภาพและการใช้งานอยากได้ข้อมูลก็ขอเข้ามาค่ะวันนี้คงต้องลาแค่นี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ